คนไทยไม่โง่หรอกครับ คนไทยรู้แต่ไม่กล้าพูด เพราะกลัวอิทธิพลมืดของพวกมึงนั่นแหละ เพราะพวกมึงทำเหี้ยอะไรก็ไม่เคยผิด แต่พวกกูทำเหี้ยอะไรก็ผิด พูดหยาบๆเลย มึงว่ากูโง่ กูไม่ได้โง่หรอกอัจฉริยะไม่โง่หรอกผมบอกมึงเลยจำไว้เลยมันนั้นไม่ชื่ออัจฉริยะหรอก มันนั้นไม่จับพวกมึงติดคุกติดตารางเยอะแยะไป เพราะสสเหี้ยๆแบบพวกมึงอ่ะสสจันไรแบบพวกมึงอ่ะที่มึงดูถูกประชาชนว่าเป็นคนโง่ ไอ้เหี้ยเขาให้เลือกตั้งมึงมาเป็นสสเพราะมึงฟุกอ่ะ มึงได้ปาร์ตี้ลิสต์บางคนอ่ะเพราะว่าไอ้กกตแม่งเสือกเอาสามหมื่นคะแนนถ้ากูรู้ว่าสามหมื่นคะแนนกูลงสมัครสสไปเนี่ยป่านนี้กูได้เป็นสสละสามหมื่นคะแนน กูก็ไม่เคยคิดหรอกว่าประเทศไทยจะมีกกตแม่งเอาสามหมื่นคะแนนเป็นปาร์ตี้ลิสต์ได้ นี่คือความจัญไรของประเทศชาติ รัฐบาลบริหารมา หกเจ็ด ปี มีแต่แย่ลงแย่ลงแย่ลง มีแต่เรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ไม่เคยที่จะดีขึ้น มีแต่เรื่องเลวร้ายลง ลุงเพื่อนผมที่เป็นลุงอายุเจ็ดสิบกว่า แม่งเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้ว นะ นั่งในสภาแม่งก็นั่งหลับ ยังจะยึดครองอำนาจ ไม่ยอมพักผ่อน นะ เงินก็มีล้นฟ้า แม่งยืมนาฬิกาเพื่อนไปแม่งตายไปก็ยังไม่คืนคืนไม่ได้เลย ผมพูดเนี่ยผมไม่รู้ ไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงเพื่อนผมคนหนึ่งที่ ผมรู้จักเพื่อนผมอายุเจ็ดสิบกว่า ที่แม่งยืมนาฬิกาเพื่อนไปนะจนทั้งเพื่อนตายแม่งยังคืนไม่ได้เลย แต่วันนี้ยังอยากจะมีอำนาจยังอยากจะยึดครองอำนาจ นะ ให้ไอ้ลูกน้องตัวเองอ่ะที่กำความลับเอาไว้ นะ ไอ้ข้าวต้มเนี่ย เดินเข้าออกบ้านได้สบาย บอกไม่น้องประชาชนบอกสื่อมวลชนว่าเอ้ยผมไม่เกี่ยว ผมไม่รู้จักผมไม่เคยยุ่งนานแล้วเขาไม่เคยมาหาผม แต่จริงๆแม่งไอ้ข้าวต้มเนี่ยเดินเข้าออกบ้านไอ้ บิ๊กอ้วนเนี่ยแม่งทุกวัน ถามสักคำเลยครับว่าเมื่อไหร่คุณจะสละเพื่อประเทศชาติเมื่อไหร่คุณจะกลับไปเลี้ยงหลาน วันนี้ถ้าคุณยังยึดครองอำนาจ ยังไม่ยอมหยุดนิ่ง ยัง ยังแสวงหาผลประโยชน์ยังจะยึดครองประเทศ รางวัลคุณจะไม่มีที่อยู่ในแผ่นดิน อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมไม่กลัวหรอกนะ ใครจะมาอุ้มผมอะไรก็แล้วแต่ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าการคืนโฉนด ของไอ้ข้าวต้มเนี่ยที่มีการจัดฉากเนี่ย ให้กับลุงอ้วนผมเนี่ย วันนี้ศาลยกฟ้องทุกศาล ทุกคดียกฟ้องหมด คดีเงินกู้นอกระบบคดีคืนโฉนดยกฟ้องนายทุนทั้งหมดทุกคดี ขณะนี้สามสิบห้าคดียกฟ้องหมด นี่คือความอัปยศ และพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ลุงอ้วนผมเนี่ย ยังหักหลังเพื่อนอีก โดยการให้ไอ้ข้าวต้มเนี่ย เอาข้อมูลไบโอเมตริกไปให้ฝ่ายค้าน เล่นงานผบตรไม่ได้เล่นงานลูกชายผบตรไม่ได้ สุดท้าย เอาไปให้พรรคฝ่ายค้านเล่นเมียนายก แค่นี้ยังไม่พอ ยังเอาข้อมูลสตม ไปให้พรรคฝ่ายค้าน เล่นงานอีก ผมถามว่าเพื่อนแบบนี้ ลุงตู่ยังคบเป็นเพื่อนอีกเหรอ เขาเล่นกระทั่งเมียคุณแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ วันนี้คือคุณเน่ะเป็นนายกอ่ะ ที่ยังขวางผลประโยชน์อยู่ นะครับ เพราะผมยังมั่นใจว่า ลุงตู่เนี่ยนะ ยังมีความซื่อสัตย์ กว่าคนอื่นๆในบรรดาทั้งหมดที่เป็นทหารทหารที่มาบริหารประเทศ แต่วันนี้ลุงต้องเด็ดขาดบ้าง คนไม่ดีลุงต้องปลด ถ้าลุงตู่ไม่ปลด ต่อไปลุงตู่ก็ไม่ต้องมาบริหารประเทศ ลุงตู่ก็ต้องกลับไปเลี้ยงหลานเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ไม่ไม่นานหรอกจะมีการเปลี่ยนแปลงเท่าที่ผมทราบมา เปลี่ยนแปลงแล้วประเทศชาติจะดีขึ้น ผมยืนยันว่าประเทศชาติจะดีขึ้น โดยเฉพาะลุงอ้วนน่ะถ้าเป็นไปได้กลับไปนอนนะ นะ ลุงมีเงินล้นฟ้า ลุงจะไปหาสาวมานอนกอดเนี่ย ร้อยคนก็ได้สวยๆปิ๊งๆเยอะแยะไป กลับไปเลี้ยงหลานดีกว่าอย่ามา มีอำนาจเลย วันนี้ทำเพื่อชาติสักครั้งนะลุงแต่ละลุงเนี่ย จะแก่จะตายหาหมดแล้ว นะ พี่น้องประชาชนตอนนี้อดอยาก แล้งแค้นเศรษฐกิจตกต่ำ คิดจะแจกเงินอย่างเดียว วันๆไม่คิดอะไรหรอกแม่งรัฐมนตรีโง่ๆจะแจกแต่เงินไม่คิดวิธีหาเงินหรอก วันนี้ทำเพื่อชาติสักครั้งนะลุงแต่ละลุงเนี่ย จะแก่จะตายหาหมดแล้ว นะ พี่น้องประชาชนตอนนี้อดอยาก แล้งแค้นเศรษฐกิจตกต่ำ คิดจะแจกเงินอย่างเดียว วันๆไม่คิดอะไรหรอกแม่งรัฐมนตรีโง่ๆจะแจกแต่เงินไม่คิดวิธีหาเงินหรอก บ้านเมืองมันจะชิบหายวันนี้ ถ้าตราบใดก็ตามที่ยังมีนักการเมืองที่มันหิวเพราะมันไม่ได้ลงเลือกตั้งมานาน มันถูกคสช.ยึดอำนาจไป วันนี้ได้มาเป็น พรรคฝ่ายรัฐบาล มันหิว มันจึงรุมแทะเหมือนหมา เงินก็ประมาณก็แทะ เงินหาอะไรก็แล้วแต่มีช่องทางแดกหมูแดกหมดตัวเองทำไม่ได้ก็ให้ลูกน้องทำ นี่มันคือความระยำอับปีมากเลยในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ อะไรการ ยอมรับใช้นักการเมือง มึงติดคุกมาหลายกี่คนแล้วมึงดู ยังไม่สายที่ลุงตู่ นะครับ จะยอมเฉือนเนื้อลาย ที่อยู่ข้างตัวลุงตู่เองพวกนี้เหมือนอนาคอนดา แดกชิบหาย ขอบคุณทุกกำลังใจของพี่น้องประชาชนคนในประเทศขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ข้อมูลกับทางชมรมนิกรรมที่เชื่อมั่นใน ในความตั้งใจของชมรมนิกรรม นะครับ ขอบคุณข้าราชการทุกหน่วยงานทุกกระทรวงที่ส่งข้อมูลให้กับชมรมนิกรรม แล้วก็มาช่วยกันฝ่าวิกฤตพี่น้องประชาชนคนในประเทศฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า กันวันนี้สวัสดีครับ
ครับยกเลิกเคอร์ฟิวคงไว้พรบโรคระบาดถูกต้องครับวันนี้เคอร์ฟิววันนี้ไม่มีแล้วนะครับสิบสี่ นะผ่อนคลายมาตรการกินเหล้ากินเหล้ากินเบียร์พรุ่งนี้สิบห้า นะครับเข้าใจนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองที่เอามาฝาก ก็อยากให้ลุงตู่เนี่ยผ่อนคลายให้เขาทำมาหากินไวๆรัฐบาลก็คงจะไม่มีปัญญาไปเลี้ยงดูประชาชนได้หรอกเงินทองก็หมดแล้ว หนี้สาธารณะ นี่อะไรต่ออะไรต่างๆเห็นผมดูข่าวเนี่ยเจ็ดล้านล้านเนี่ยมันจะเอาที่ไหนมาใช้กันนะครับพี่น้อง จะอยู่ทันใช้หนี้ไหมผมก็อีกสามปีหกสิบแล้วเดี๋ยวก็เสียแล้วก็ตายแล้ว ก็ฝากนะครับ นะครับฝากนะครับว่าใครจะใช้หนี้เนี่ย เจ็ดจุดเจ็ดล้านล้านเนี่ยพี่น้องใครจะใช้หนี้ นะครับนะทุกวันนี้ก็ไม่มีงานทำไม่ นะครับลำบากกันเป็น กันแถวเลยเงินประกันสังคมก็ไม่ได้เนี่ยหลายคนก็เนี่ย เนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะแยะมากมายนะนะครับมามีพระมาดูด้วยนะ บางคนบอกรัฐบาล นะทำงานไม่ได้เต็มที่ อาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> หัวเราะหน่อยครับ อ่านะครับนะ ซี พี เมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันอะไร ซี พี ที พี พี ไอ้นี่พวกนี้ก็เหมือนกัน จะไปทำข้อตกลงระหว่างประเทศเนี่ยทำไปทำมาเนี่ย นะชาวไร่ชาวนาจะปลูกพืชปลูกผักปลูกข้าวต้องไปซื้อเม็ดเมล็ดพันธุ์จากพวก เจ้าสัวทั้งหลายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องการเมืองที่สำคัญนะครับ รัฐบาลอย่าไปเห็นแก่ไอ้พวกเจ้าสัวทั้งหลายนะไอ้พวกนี้มันรวยอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกพวก ซี พี โลตัสแมคโคร อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นเจ้าของทรัพย์สินแทบจะหมดประเทศแล้ว เออนะนะครับ นะเรื่องตอนนี้ก็เรื่องรัฐบาลนี่ก็เรื่องใหญ่พี่น้องประชาชนเริ่มสนใจพูดบางคำก็แรงไปไม่ไม่กล้าพูดเดี๋ยวโดนอุ้ม ช่วงนี้มันมีการบังคับให้สูญหายเยอะ เช่นวันเฉลิมนี่ก็สูญหายไปแล้วเนี่ยเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ใครก็ไม่รู้อะหายไปแล้ว หกปีมีหกล้านล้านเออหกปีมีหนี้หกล้านล้านบาทหก หกแล้วก็ล้านแล้วก็ล้านแล้วก็บาท เห็นก็บอกหนี้สาธารณะต้อง เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทโอ้โหผมฟังแล้วผมรู้ ผมตายไปแล้วเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานผมตายไปแล้วไม่รู้เจ็ดชั่วโคตรจะใช้หมดหรือเปล่ามันเยอะแยะเหลือเกินอ่ะพี่น้องครับ นะครับ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็เหมือนเดิม เลยแล้วทำไงเดีย ได้อยู่แบบเนี้ยเอาไงดีครับพี่น้อง เอาไงดีครับ อืมพี่น้องคิดว่าไง ให้อาจารย์เดชาเป็นนายกโอ้โหไม่ไหวแล้ว เป็นเดี๋ยวมันก็โดนปฏิวัติเนี่ยรถถังมาเนี่ย นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านต้องใช้เวลาล้างหนี้เจ็ดสิบแปดปีโอ้ยผมตายแล้ว